เชสังวะกลาลาดามะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเลนะพุท ธัง
เอาละเอาถ้วยน้ำชาไปล้างทำยังไงเร็วๆ
ปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ
ถือดีๆอย่าให้หกประคองมันไปดีๆจะได้มีสมาธิมองถ้วยน้ำชาดีๆ
เจ้าลาสามครั้งนะ
หกไหม อ้าวแล้วทำไงถึงจะล้างถึงไปหยิบมา อุปกรณ์อยู่ไหนไปหยิบมา
ลงมา
หืม
ลงมา
ตรงยัง อ้าวทำยังไงวางลงไปล้างถ้วยน้ำชาให้เรียบร้อย หน้าที่เราล้างถ้วยน้ำชา ล้างยังไง Open
เปิดน้ำ
What What แปลว่าล้าง อ้าวสกอตไบรท์อยู่ไหน เอาน้ำพอใช้แล้วปิดลูกหยิบสกอตไบรท์มา ถู Close tap อ่าสกอตไบรท์อยู่ไหนหยิบมา
เอาสกอตไบรท์อันนี้อ่ะแล้วก็เอาเปิดน้ำใส่น้ำเพราะว่ามันแห้งเกินไป มันแห้งก็
อ้าวพอเปียกแล้ว เวทเปียกแล้ว ทำยังไงต่อ
ล้าง
มันต้องทำยังไงเนี่ยที่
ชาม
explain ให้ฟังหน่อยสิ
อธิบาย
explain แปลว่าอะไร
อธิบายว้าว
อ่าเอามือขวาสิลูกมือขวา โอเค อ่ามีฟองแล้วใส่ลงไปล้าง ถู